สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC สกลนครพันธุ์ปาล์มนะครับ สกลนครพันธุ์ปาล์มจำหน่ายซีหราดเอลิทนะครับ ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ วันนี้เราจะพามารับชม ใส่ขี้ไก่แกลบนะครับ ต้นละกระสอบ เป็นขี้ไก่ที่เอาเก็บมาเก็บไว้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ โดยหลักการขี้ไก่มันจะต้องเก่าก่อนนะครับเนี่ยฮะ ถึงจะเหมาะกับการใส่ปาล์มนะฮะ จริงๆต้องเดือนหนึ่งขึ้นไปนะครับ แต่นี่อาจจะยังไม่ถึงดีนะฮะ แต่มันใส่ต้นปาล์มใหญ่นะครับ ก็มันเป็นเรื่องของความร้อนนะฮะ มันก็ไม่เป็นไรมากนะฮะ ถ้าปาล์มมันต้นใหญ่แล้ว เนี่ยปาล์มอายุ 2 ปีแล้วนะฮะ ดูข้างหลังผมเลยนะครับผม วันนี้จ้างน้องๆมานะฮะ ถือมีดแต่ละคนถือมีดเลยนะครับผม ถือมีดไว้ปาดนะฮะ ปาด เนี่ยฮะ ถือมีดไว้ปาดถุงนะฮะชั่วนะฮะ ดูข้างหลังผมนะ ปาดถุงเสร็จปั๊มเลยนะฮะ ปั๊บเลยนะฮะ ง่ายๆนะฮะ ต้นละกระสอบไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผม เนี่ยบรรยากาศสวนปาล์มหน้าฝนมันก็เขียวชอุ่มอย่างนี้แหละครับ เนี่ยดูข้างหลังผมเลยนะครับผม สวยงามไหมครับ สวนปาล์มซีหราดเอลิทนะฮะ ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับ วลีของบ่าวตาไทย อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครนะฮะ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ต่ำนะฮะ 2 อาทิตย์ที่แล้วก็ให้แมคโครมาขุดนะฮะ ขุดเพื่อที่จะให้เดินสะดวกนะฮะ ตรงนี้เดินสะดวกยิ่งขึ้นนะฮะ ดูนะฮะ เต็มคอทุกต้นนะฮะ ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆนะฮะ เต็มคอเลยนะครับผม ลูกก็ประมาณกลางๆนะฮะ สำหรับซีหราด เป็นพันธุ์ที่ลูกไม่ใหญ่มากนะฮะ ลูกขนาดกลางนะครับ แต่จะไปจุดขายก็คือได้ดกแทนนะฮะ พันธุ์แท้เนี่ยจริงๆพันธุ์ไหนก็ได้นะฮะ แต่ต้องเป็นพันธุ์ที่เหมาะกับพื้นที่ของเรานะครับ ภาคอีสานก็นี่เลยฮะ ซีหราดนะฮะ ซีหราดไม่ว่าจะเป็นซีหราดเอลิท ซีหราดมิลเลนเนียม ก็ดีทั้งนั้นเลยนะครับ หลังๆมาเขาก็ผลิตซีหราดกาโน่เข้ามาด้วยนะครับ ซีหราดกาโน่นี่ข้อดีก็คืออะไรอ่ะ มันสามารถทนเกี่ยวกับโรคเห็ดนะฮะ โรคเห็ด คือโรคเห็ดเนี่ยเป็นโรคที่สำหรับที่พื้นที่ที่ปลูกโรคเชื้อราเห็ดนะฮะสำหรับพื้นที่ที่ปลูกปาล์มเก่านะฮะมักจะเกิดได้นะฮะ ปลูกซ้ำเดิมเนี่ยเกิดได้ เป็นโรคอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วต้องตัดทิ้งอย่างเดียวนะฮะ เชื้อราเห็ด ก็ ต้องแล้ว ผมก็เลยใช้ลักษณะว่า ไม่รู้ว่ามันจะแก้ได้ว่าเราก็เพิ่งปลูก ผมว่าจุลินทรีย์จากน้ำหมักเนี่ย ถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ยไม่แน่นะฮะ มันอาจจะแก้เชื้อราเห็ดได้เชื้อโรคเห็ดได้นะครับ พูดไปเรื่อยนะครับอันนี้เพื่อพูดถึงโรคที่ เกี่ยวกับ ต้นมันตายแล้วก็เกิดเห็ดนะฮะไม่ใช่เห็ดเป็นต้นตอนะฮะ ต้นมันติดโรคแล้วมันก็เกิดเห็ดนะฮะที่โคนต้นส่วนใหญ่ก็เป็นกับพื้นที่ที่ปลูกปาล์ม เก่าแก่มาก่อนนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นได้นะฮะ โรคเห็ด กาโน่นะฮะ บริษัทสยามเอลิทเขาก็เลยผลิต ต้นปาล์มที่มีภูมิคุ้มกันนะฮะภูมิคุ้มกันภูมิต้านทาน ขึ้นมานะฮะก็ชื่อว่าซีหราดกาโน่นะฮะ ของสยามเอลิทปาล์มก็สกลนครพันธุ์ปาล์มก็ไม่ได้เอามาขายนะฮะ เพราะว่าพื้นที่ ใหม่ๆอย่างภาคอีสานแล้วก็แรงๆอย่างนี้ก็น่าจะไม่เกิดโรคนี้ได้ง่ายนะครับผม ตอนนี้ก็มีแต่ซีหราดเอลิทนะครับฤดูกาลปี67ก็หมดแล้วนะครับ ก็รอลูกค้ามารับ ไปปลูกนะฮะ ก็เผื่อเหลือเผื่อขาดอาจจะมีหลุดจองบ้างนะครับก็ต้องรอหลังมิถุนาไปนะครับ ว่าจะมารับหมดหรือเปล่านะครับที่จองไป สวยทุกต้นนะฮะถ้าโซนต่ำๆนะฮะ ดูสวยทุกต้นนะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะฮะ ดูใกล้ๆเลยนะฮะสวยทุกต้น ดูเห็นไหมฮะ ดูใกล้ๆลูกก็เท่าหัวคนนะฮะ สังเกตได้ว่า ลูกที่มันดกเกินนะฮะ ดกเกินแล้วมันแรงนะครับมันก็จะสลัดลูกทิ้งนะฮะอย่างตัวเนี้ย สลัดลูกทิ้งก็บางคนก็เรียกเน่าอะฮะ เน่าไปนะฮะเพราะว่าเขาดกเกินเขาก็ต้องรักษาต้นไว้ครับเนี่ยรอพวกเนี้ยดูลักษณะแล้วก็จะอิ่มเอิบนะครับได้ฝนแล้วก็ เดี๋ยวก็จะสุกแล้วฮะอีกไม่กี่เดือน ตัวนี้ก็เท่าหัวคนนะฮะแต่ละลูก เนี่ยอย่างต้นเนี้ยก็จะมีอย่างต้นนี้นะฮะ มันก็จะดูง่ายก็คือว่ามันเนี่ยนะ มันมีทั้งเน่าแล้วก็จะสุกด้วยนะ เนี่ย ดูมีทั้งเน่าแล้วก็จะสุกด้วยนะ ผมเรียกสลัดลูกนะฮะ บางคนก็เรียกเน่าได้สลัดลูกทิ้งเพื่อรักษาชีวิตตัวเองนะฮะลูกข้างบนเนี่ยสุกแน่นอนฮะอย่างนี้ลักษณะเนี้ย อันเนี้ยเน่าหรือสลัดลูกทิ้งนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ อย่างเงี้ย เนี่ย เป็นธรรมชาตินะฮะ เป็นธรรมชาติของปาล์มที่พันธุ์ดกนะฮะ ปาล์มพันธุ์ดกอายุแค่2 ปีเนี่ย มันก็จะประมาณเนี้ยฮะ ก็จะแบบ มีสลัดลูกทิ้งบ้างเพราะดกเหลือเกินนะฮะดู แต่ถ้าเกิน2 ปีกว่า3 ปีเนี่ยไม่ต้องห่วงฮะ ติดจรวดเลยนะฮะพันธุ์นี้เหมาะกับภาคอีสานที่สุดนะฮะ บางคนเขาบอกอุ้ย พันธุ์นี้ทำไม เน่าลูก อายุ2 ปีเน่าอ่ะบางพันธุ์นะ2 ปียังไม่เกิดก็มีนะบางพันธุ์2 ปีไม่มีลูกให้เน่าอ่ะเพราะมันไม่มีลูกอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีลูกก็บอกว่ามันเน่าจริงๆมัน ต่อให้ไม่มีตามหลักวิชาการต้องตัดทิ้งด้วยนะฮะอันนี้ผมปล่อยไว้ฮะนี่ต้นนี้ก็ดกเต็มคอเลยนะฮะ ทางนู้นก็เต็มคอโซนเต็มคอหมดแล้วครับ ขนาดมันพันเตี้ยนะฮะปลูก9x9นะฮะดูดิ <laughs> เน้นขี้ไก่นะฮะ เน้นขี้ไก่ โอ้โห7 นาทีเลยฮะตอนนี้ ก็ให้ดูไปเรื่อยๆดูด้วยกันนะฮะ เต็มคอเต็ม อะไรไปหมดเลยนะฮะดูทุกต้นนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยครับ ใส่ปุ๋ยเคมีครั้งเดียวครึ่งกิโลตอนอายุประมาณ1 ปีนะฮะ จำไม่ได้ว่าตอน1 ปีหรือ8 เดือนนะผมจำไม่ได้12 เดือนหรือ8 เดือนผมจำไม่ได้เนี่ย แต่ต้นยังเล็กๆอยู่เลย โดยนัยยะสำคัญเนี่ยก็ไม่มีผลแล้วนะฮะสำหรับปุ๋ยเคมี ไอ้ที่งามๆอย่างเงี้ย เกิดจากการใส่ขี้ไก่ฮะแล้วก็น้ำหมักชีวภาพ นะฮะโดยหลักนะ 80-90% ที่เรามองนะ ฮะ สวยงามมากนะครับ ดูใกล้ๆก็จะเต็มคอกันหมดอะ ดินตัวนี้ก็จะเป็นดินที่ คันคูมันสูงแล้วก็ถมนะฮะ ไอ้ที่ถมไปสูงๆแล้วก็เราเกลี่ย ให้มันรถสามารถเดินเข้าไปเก็บผลผลิตหรือว่าใส่ ขี้ไก่อะไรได้นะครับผม สวยงามทุกต้นเลยนะฮะ เต็มคอ ทุกต้น เป็นตัวเมียทุกต้นอีกนะครับ สุดยอดนะฮะพันธุ์นี้ซีหราดเอลิทนะฮะ ปลูกนะครับพันธุ์นี้ ภาคอีสานเราอ่ะมีไว้ก็ดีนะครับ ต้องมีซีหราดไว้บ้างนะครับใครมีพันธุ์อื่นก็ขอให้มีซีหราดไว้บ้างนะครับผม เนี่ย ซีหราดเอลิทนะฮะ ซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับวลีของบาวต้า ผู้ปลูกริเริ่มปลูกนะฮะบนโคกหินแท้เจ้าแรกๆนะฮะปลูกซีหราดที่จังหวัดสกลนครนะครับ ไอดอลผมเลยนะครับบาวต้าผมปลูกพันธุ์นี้ก็เพราะบาวต้านะฮะ ปลูกด้วยขายด้วยนะฮะ พันธุ์แท้ก็จริงๆก็ดีเกือบทุกพันธุ์นะครับ แต่เราก็ต้องดูว่าพันธุ์ไหนมันเหมาะกับพื้นที่แห้งแล้งโคกอะไรอย่างเงี้ยครับ บางพันธุ์ก็อาจจะเหมาะกับที่ชุ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องดูด้วย แต่ปลูกพันธุ์แท้ไว้ก่อนดีที่สุดนะครับผม คลิปนี้ก็ 9 นาทีกว่าแล้วนะครับ จบด้วยตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ